คณะแพทยสภาได้ กว่านะครับ อย่างแรกท่าน ตัวแทนของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกระบี่ทุกคนนะครับ พวกเรา ถือโอกาสนี้นะครับ ขอพร้อมใจกันขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ที่พวกเรานับถือนะครับที่ท่านนับถือนะครับ โปรดดลบันดาลให้ท่าน ครอบครัว และก็ ชาวมุสลิมทุกท่านที่ท่านได้ทำความกุศลด้วยนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ และก็ในฐานะที่พวกเราอยู่สายสาธารณสุขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ผมเอ่ยถึงเมื่อกี้นะครับมีสุขภาพกายใจที่สดชื่นแข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการครับ
เป็นอุกฤษ นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่ นะครับที่ได้ถือโอกาสมาอวยพรให้กับผมและก็ ครอบครัวและก็พี่น้องมุสลิมชาวจังหวัดกระบี่ในวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ มีความ ยินดี นะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างสูง ที่มีโอกาสได้ พบกับท่าน นายแพทย์นะครับ ซึ่งท่านก็รับผิดชอบในเรื่องของ สาธารณสุข ผมก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่า ก็ขอให้ท่าน พรใดอันประเสริฐพรใดที่ท่านได้ กล่าวอวยพรให้กับผมและคณะและก็พี่น้องมุสลิม ก็ขอให้ กลับไปหา ท่านและครอบครัวและก็ ผู้ที่อยู่ ใต้บังคับบัญชาของท่านทุกคนด้วย ครับ เพียงแต่ว่าเป็นการ เริ่มต้นในการมาทำงานก็เพิ่งได้รับตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมา ก็ตอนนี้กำลัง ศึกษาดูงานอยู่ แล้วก็ เกี่ยวกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กับพี่น้องประชาชนทั่วไปนั้น อย่างน้อยผมก็ต้องขอคำปรึกษาจากท่าน ซึ่งดูแลในเรื่องสุขภาพ อนามัยของพี่น้อง ทั้งจังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ก็ คิดว่าคงได้จับได้ประสานกันต่อก็จะได้เจอ ถ้ามีอะไร ผมก็ต้อง ขอคำปรึกษาจากท่านในเรื่องของ การรักษาและการดูแลพี่น้องของเรา ในส่วน ห้องละหมาดนะ ก็ได้ห้องละหมาดก็มี อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเราคิดว่าน่าจะปรับปรุงนะ น่าจะปรับปรุงให้เป็นกิจลักษณะเพราะบางทีบางครั้ง นะ พี่น้องเข้าไปดูมันไม่เหมาะสม กับสถานที่ละหมาดสถานที่ที่ทำความภักดีต่อพระเจ้าใช่ไหม ในส่วนนั้นแต่ว่าเราไม่ ในส่วนของเรากำลังหารือกันว่า เราจะ ไปว่าหรือว่าไปกล่าวว่าผู้บริหารไม่ได้นอกจากพวกเราเองพวกเราที่ไปใช้บริการบางทีไอ้ผ้าอะไรต่างๆนะ หลายๆเรื่องนะที่เกะกะอยู่ตรงนั้นผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมอยากให้ ท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล แต่ว่าจะให้ท่านรับผิดชอบอย่างนั้นคือเราจะได้ไปช่วยกันรับผิดชอบตรงนั้น เพื่อความสะอาดเพื่อการดูดีของพี่น้องของท่านเอง ของหน่วยงานที่รับผิดชอบ คิดว่าอย่างนั้น และก็อีกหลายๆหน่วยงานที่ผมได้ เรียนกับท่านผู้ว่าเมื่อวันที่26ที่เกาะพีพี วันรำลึก7 ปีสึนามิ ท่านก็ยินดีนะเดี๋ยวประมาณ3 โมงเย็น บ่าย 3เนี่ยจะไปเชิญจะไปอวยพรให้ท่านที่ศาลากลาง ก็ท่านก็ยินดีนะถ้ามีเรื่องอะไรแต่ท่านบอกว่า เสนอได้เลยนะท่านจะประสานให้นะครับตรงนั้น ก็ในฐานะที่คนใหม่เพิ่งมาตรงนี้คิดว่าต้องเรียนรู้หลายๆเรื่อง นะหลายๆหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะผมคิดว่า ตรงนั้นเราจะต้องเดินหน้าเพื่อต้องการที่จะให้จังหวัดกระบี่ของเรา เป็นจังหวัดที่สะอาด บริสุทธิ์ และเป็นจังหวัดที่มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดตรงนี้เป็นเบื้องต้นที่เราจะต้อง นำมาหารือมาแก้ไขกัน เพราะล้วนแล้วแต่ลูกหลานของเราทั้งนั้นแหละ ต่อไปถ้าลูกหลานของเราไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนนะ นับถือศาสนาอะไรเราไม่ว่ากันตรงนั้นแต่ว่าถ้าลูกหลานของเรามันหมดสภาพตามความคิดตามสมองแล้วต่อไปเราจะ มีผู้นำได้อย่างไรไม่มีผู้นำไม่มีที่ว่าตรงนี้จะต้องเป็นเบื้องต้น ในการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนี้ ท่านก็คงทราบเหมือนเราทราบนั่นแหละนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขา ทำงานกันจริงจังผมว่าคงไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ได้ยินข่ นะที่ผมไปประชุมที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ่ย <laughs> เขาได้กล่าวที่เขากล้าที่จะพูดในที่ประชุมใหญ่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำเองก็ไม่ทำเสียเองนี่เรื่องนี้มันไม่เกิดแน่แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเองเช่น ตอนนี้ผมก็ได้ผมต้องขอโทษที่ได้นำพูดอย่างนี้เนื่องจากว่าผมได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่พูดอย่างนั้นในที่ประชุม ระดับคนใหญ่ๆอย่างนั้นแหละนะ ผมก็อะไรกันอย่างนี้ แต่ถ้าพูดในเรื่องของศาสนาอิสลามก็เราจะต้องอยู่บนพื้นฐาน ของคุณธรรมจริยธรรม นะแต่พวกเราส่วนมากมันหัวอ่อน นะถูก ชัก ถูกลากจูงไปมันง่ายเหลือเกินนะ ความต่อสู้ความอดทนไม่ค่อยมี จึงเราจะต้องเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นต้น เพราะตัวนี้เป็นตัวหลักที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในพระเจ้า ของเราและเราก็ต้องหลีกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น ที่ว่าเราคงจะคณะกรรมการและก็สาธารณสุขคงจะได้มีโอกาสนะครับหารือกันในเรื่องนี้ ท่านมีอะไรจะเสนอแนะผ่านมาสำนักงานเราผมก็ยินดีคณะยินดีนะครับ สวัสดี
ของยาเสพติดนะครับ ก็ ทางโรงพยาบาลก็มีส่วนเข้ามาช่วยเหลือ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า เราคุมประพฤตินะครับ เช่นว่าเขาจะส่งมาให้เราช่วยบำบัดนะครับบำบัดและฟื้นฟู ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ในระยะหลังเราก็เห็นว่าจะเป็น เยาวชนซะเยอะเหมือนกันนะครับ เราก็มีความห่วงใย แล้วก็เห็นเช่นเดียวกับท่านเลยนะครับว่า บางครั้งเนี่ยมันการที่ถ้าตำรวจเรา ทำอย่างเข้มข้นเราเนี่ยก็จะช่วยลดทอนตรงนี้ลงไป แล้วในช่วงหลังยาเสพติดเนี่ยก็ ระบาดแล้วก็ คือผลิตง่ายอะนะผลิตง่ายแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเช่นจากกลายเป็นผู้เสพกลายเป็นผู้ค้าในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมที่มัน มีปัญหานะครับต้องถือว่าในระยะหลังเนี่ย ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรเนี่ย ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ยาเสพติดเนี่ย ระบาดเพิ่มขึ้น เราก็ยินดีอย่างเต็มที่เลยนะครับที่ว่าจะ
ปรับปรุงไปนั่งลงตาม
ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่คุมประพฤติส่งมานะครับ หลังจากที่เราบำบัดเนี่ยเราก็จะมีการประเมินแล้วก็เราก็ส่งกลับไปนะครับซึ่ง มีทั้งผ่านการประเมินและไม่ผ่านการประเมินนะครับซึ่งก็จะ คนที่ผ่านการประเมินเนี่ยเราก็ต้องดูแลไปถึง ครอบครัวเพราะว่า ไม่งั้นพอเขากลับไปอยู่ในสังคมเดิมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแม้ว่าจะ บำบัดเสร็จเนี่ยบางทีก็ไปเสพซ้ำอีกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็น นโยบายของ ทางด้านสาธารณสุขเหมือนกันนะครับที่จะช่วยอย่างเต็มกำลังนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับในเรื่องของ เสนอแนะเรื่องห้องละหมาดนะครับเพราะตอนที่ผมมาอยู่เนี่ยก็ได้จัดสร้างห้องละหมาดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ว่า เนื่องจากว่าต้องดูแลนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีหมอเราที่เป็นมุสลิมเองนะครับ บางทีท่านก็ เข้ามาช่วยแนะนำเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ขาดประสบการณ์เหมือนกันว่า หลังจากที่ทำห้องละหมาดสวยๆแล้วแต่การ แต่คนดูแลอะไรต่างๆนะเพราะเวลา เข้าไปเนี่ย เราก็ แทบจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปเหมือนกันอะไรต่างๆนะแต่ว่าพอมีหมอสัญญามาเนี่ยก็อาจจะประสานทางหมอสัญญาว่า ภายในอะไรต่างๆนะครับก็คิดว่าเป็น คำแนะนำซึ่งทำให้เราก็ได้พัฒนาขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ท่านบอกนะครับ พวกเราถือว่า เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ เราก็มีความยินดีในส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็มี อะไรนะครับ ก็ อาจจะผ่านทางผมโดยตรงหรือว่าผ่านทางคุณหมอสัญญาที่ผมเรียนท่านนะครับ ซึ่งพวกเราก็ยินดีอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ลูกน้องหรือเจ้าหน้าที่ที่ในโรงพยาบาลกระบี่เองเนี่ยก็ ผมว่าเกือบ 40-50% นะครับ ก็จะเป็น ชาวมุสลิมนะครับซึ่งพวกเราถือว่า เป็นส่วนหนึ่งซึ่ง มาเติมเต็มและพัฒนาโรงพยาบาลให้ก้าวไปได้ทุกๆด้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็ ภาวนาตัวนะครับภาวนาตัวว่า มีสิ่งใดที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือนะครับทางพี่น้องชาวมุสลิมนะครับก็ ผ่านมาที่ผมโดยตรงหรือผ่านมาที่คุณหมอสัญญานะครับซึ่งหมอสัญญาก็เป็นหมอที่เข้มแข็งมากเลยนะครับ ซึ่งบางทีเจอ คุณหมอก็จะมีสิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดการพัฒนาในโรงพยาบาลต่อไปอีกนะครับ ครับ
มาตาอะไรของเราเนี่ยวันนี้ที่ได้ยินคำนี้ว่าโรงพยาบาลกระบี่นั้น ผมไม่ทราบว่าวันนี้ จะมีหรือไม่ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ครับตรงนี้ผมขอเรียนท่านนะครับว่ามันเป็น นโยบายที่ หลังจากที่ เราได้เรียนรู้นะครับซึ่งตอนนั้นตอนที่ประธานแลนะครับอยู่เคยไปปรึกษานะครับแล้วก็ตอนนั้นท่านก็แยกตู้เย็นออกมานะครับและท่านบริจาค ตู้เย็นให้เพื่อจะจัดเป็นสัดส่วนนะครับและเราก็ คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเรื่องของ ทาง ศาสนาฮาลาลนะครับ ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยประสานกับทาง จุฬานะครับแล้วก็ทางพระมงกุฎ ที่เข้ามาใส่ลูกตาเทียมนะครับลูกตาเทียมเนี่ยคือในระยะหลังเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปกระดูกวัวนะครับตรงนี้นะครับ และตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งไทยพุทธและก็ ชาวมุสลิมนะครับ ก็มารับบริการซึ่งเราทำผ่าตัดทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็เกือบ100 เคสนะครับแล้วผมได้เรียนถามว่า แล้วชาวมุสลิมก็เหมือนกันนะครับได้เรียนถามว่า แล้วไอ้ที่มาใช้ตรงนี้เนี่ยได้ ทำถูกเรื่องของฮาลาลหรือเปล่านะครับซึ่งเขาก็บอกว่า ตอนที่เราจะเอาวัสดุตรงนี้มานะครับก็ทำถูกตามฮาลาลนะครับซึ่งตรงนั้นก็ทำให้ หลายท่านก็มีความรู้สึกว่า มันดีขึ้นอย่างมากเพราะว่ามันกรองตาได้นะครับในส่วนนั้นซึ่งก็พยายามในทุกวิถีทางนะครับที่จะทำให้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าบางส่วนอย่างที่ผมเรียนนะครับเนื่องจากว่า ในสิ่งซึ่งต้องการคำเสนอแนะจากท่านเหมือนกันนะครับว่าตรงนี้เพื่อเราจะทำได้ต่อเนื่องนะครับแต่ที่ผมดี
กระบี่ คุณฮัจญีอัสรวีมุกุระนะครับแล้วก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่และก็คณะนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่มาล่าช้านะครับจริงๆแล้วท่านประธานก็นัด มาแต่เช้า ครับ ท่านผอ.นะครับ ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ได้หารือนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลอันดับแรกนะครับ และตอนนี้ในสมัยนั้นผมเป็นเลขาฝ่ายฮาลาลนะครับ ก็ได้เคยไปเสนอที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรื่องฮาลาล โรงเรียนโรงแรมนะครับ และก็โรงพยาบาล และล่าสุดเนี่ยก็ที่สนามบินกระบี่นะครับ เพราะว่ากระบี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีพี่น้องไทยอิสลามก็เรามาจากประเทศและก็ต่างจังหวัดเยอะ แต่ร้านอาหารมุสลิมไม่มีครับในสนามบินแล้วก็เคยเสนอผู้ว่าราชการกระบี่มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็เคยได้รับข่าวนะครับว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่เนี่ยเคยเข้าไปดูในเกี่ยวกับเรื่องอาหารฮาลาลของโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าตอนนั้น หลานของผมเองนะครับที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ญาติได้ไปเอาอาหารมาปรากฏว่าตอนนั้นนะครับ เขาไปเอาแกงหมูมาด้วยนะครับไปเอาแกงหมูมาให้ ญาติ ที่นอนอยู่ในห้องพยาบาลนะครับทาน พอดูเขาปิดสังเกตนะครับว่ามันเป็นเนื้อขาวหรือเป็นชิ้นเป็นชั้นเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อวัวนะครับไม่ได้และไม่ใช่เนื้อไก่ด้วยนะครับ เนื่องจากวันนั้นก็ผมก็ได้เข้าได้อาจารย์วันลบกุลมาศนะครับ คุณวิทยากรลูกหยีแล้วก็คุณหะยีอับดุลรอมานด้วยนะครับเข้าไปเพราะว่าตอนนั้นเข้าไปดูแล้วก็ปรากฏว่าในตู้เย็นนะครับ มีเนื้อไก่เนื้อวัวและเนื้อหมูปนอยู่ด้วยในตู้เดียวกันนะครับและก็ผักก็อยู่ในนั้น